ถนนหลายสาย มีจุดหมายเดียวกัน ข้อคิดดีๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิต เมียฝรั่งอเมริกาค่ะ สำหรับข้อคิดดีๆ คติเตือนใจ เช้านี้ ก็คือ ถนนหลายสาย มุ่งสู่จุดหมายเดียวกัน มีความหมายว่าอย่างไร ถนนหลายสาย ทุกคนย่อมจะคิดถึง ถนน ที่เราใช้สัญจรไปมาเป็นส่วนใหญ่ แต่ในที่นี้เปรียบถนน เหมือนกับตัวเราค่ะ คือตัวเรา เป็นถนน และมีจุดมุ่งหมายอันเดียวกัน มีจุดหมาย มีจุดหมาย อันเดียวกันนะคะ นั่นก็คือ ทุกคน ที่อยู่บนโลกใบนี้ ต่างก็แสวงหาความสำเร็จ และ ความสุข ถูกต้องไหมคะ ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่า คนบนโลกนี้ต่างก็แสวงหาความสำเร็จความสุขกันทั้งนั้นแหละ แต่ ใครจะไขว่คว้าได้หรือไม่ นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะ แต่ ถนนหลายสาย ก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน เหมือนกับชีวิตคนเรา ก็มุ่งไปสู่ความสำเร็จและความสุขในชีวิตเท่านั้นเองค่ะ คลิปของป้านิตนั้น ตอนเย็นของไทยป้านิตจะออกคลิปเป็นชีวิตในอเมริกาของป้านิตเรื่องราวต่างๆ ที่ป้านิตทำที่ป้านิตได้พบเจอพบเห็นแม้แต่วิวของอเมริกา การทำเกษตรกรรมป้านิตนำมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังในช่วง คลิปหกโมงเย็นไทยนะคะ ส่วนคลิปตอนเช้าแบบนี้ป้านิตก็ทำเป็นคลิปข้อคิด คติเตือนใจสอนใจ หากท่านผู้ชมทุกท่านมีความคิดเห็นประการใด โปรดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปตอนเย็นก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องราวเรื่องเล่าใน อเมริกา นะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบไหนก็เลือกรับชมรับฟังได้ตามสบายค่ะเพื่อนๆ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บาย.